สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ตัวละครที่เอาไว้ฟาร์ม 28 ยากแบบเร็วกว่าเซเมนะครับ ที่ทำมิตามะได้ง่ายมากๆนะครับ ตัวละครตัวนั้นนะครับคือเจ้าตัวของ Asura นั่นเองนะครับ Asura นั้นดียังไงนะครับ มันทำค่า stack กับมิตามะค่อนข้างง่ายเนาะ เพราะว่าค่า stack ของมันคือ SS เลยนะครับใน Attack นะครับที่ 4,001 นะครับ speed ก็อยู่ที่ 119 นะครับ มันทำให้ทำมิตามะง่ายมากๆนะครับ บวกกับ skill ของมันนะครับ เอื้อในการฟาร์ม 28 ยากแบบสุดๆเลยนะครับ มิตามะที่จะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพุตาเดียวนะครับ คู่กับบอสนางลำนะครับ แล้วก็ค่า stack ก็อยู่ที่ Attack 11,000นะครับ crit damage 180 นะครับ critical 100 speed เร็วกว่า 128 นะครับ มีค่า stack ประมาณนี้นะครับ คุณสามารถฟาร์ม 28 ยากจบแบบเร็วกว่าเซเมได้แล้วสบายๆ ชิวๆนะครับ ซึ่งค่า stack ตรงนี้ผมว่าทุกคนน่าจะจับต้องกันได้นะครับ ทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นกลางนะครับ ที่กำลังมองหาว่า เอ้ย จะฟาร์ม 28 ยากยังไงดี นู่นนั่นนี่ยังไงดีนะครับ เพราะว่าค่า stack ตรงเนี้ยมันโอเคที่สุดแหละนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เวอร์มากนะครับเนาะ crit damage ก็อยู่ที่ประมาณ 170 น่าจะหาทำกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูนะครับ ว่ามันเล่นจบจริงหรือไม่จริง นี่ครับ มันจบแบบง่ายๆ สบายๆ ชิวๆเลยนะครับ เวลาก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เวลาไม่ได้จะนานจนน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณฟาร์มน้องสาวผีดิบจบนะครับ ที่เหลือก็ฟาร์มจบหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับ นอกจากมิตมะของตัวผู้ตาเดียวนะครับ คู่กับบอสนางลำนะครับ มันก็ยังสามารถใส่ในตัวของการรวมบอสก็ได้นะครับรวมบอสนะครับ crit damage อยู่ที่ประมาณ 200 นะครับ หรืออาจจะเป็นรวมแต่ไม่บอสนะครับ แต่ว่าไอ้รวมแต่ไม่บอสเนี่ย crit damage มันก็ต้องประมาณสัก 260 นะครับ มันต้องใช้ค่อนข้างที่จะสูงเนาะ เพื่อมา boost damage ให้กับตัวของมันเองด้วยนะครับ ว่ามันจะได้แจก damage ได้หนักๆนะครับ จะได้จบน้องสาวผีดิบได้นะครับ แต่ที่แนะนำนะครับก็จะเป็นผู้ตาเดียวคู่กับบอสนางรำนี่แหละนะครับ น่าจะโอเคที่สุดแหละนะครับ แล้วก็สามารถจับต้องกันได้ง่ายนะครับ คือมิตามะมันไม่ได้เวอร์มากนะครับ stack แค่ประมาณเนี้ยคือง่ายมากๆนะครับ ที่คุณจะจับ หาที่คุณจะหามาเอาไว้ในครอบครองนะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการแนะนำ Asura ฟาร์ม 28 ยากเนาะก็เดี๋ยวส่วนในการรีวิว skill ต่างๆ นานานะครับ เดี๋ยวจะตามมาทีหลังละกันนะครับ เดี๋ยวจะพูดเปรียบเทียบนิดหน่อยนะครับสำหรับ Asura กับแก๊งฟาร์ม 28 ยากนะครับ ก็ Asura นี้นะครับมันมีภาษีดีกว่าแก๊งฟาร์ม28ยากทุกวันนี้นะครับ หลายๆด้านเลยนะครับก็อูเมะ SP SR นะครับอิบานะครับแล้วก็ทามาโมะนะครับ ภาษีที่มันดีกว่าคือมันทำค่า stack ได้ค่อนข้างที่จะง่ายทำมิตมะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับอันนี้คือจุดเด่นของมันเลยนะครับแล้วก็เวลานะครับไม่ได้ช้านะครับเวลาก็โอเคนะครับมันเลยกลายเป็นผมว่าตอนนี้ Asura น่าจะเป็นยืนหนึ่งนะครับยืนหนึ่งในการเลือกที่จะเอามาฟาร์ม28ยากนะครับเพราะว่าแน่นอนนะครับอย่างที่รู้กันเนาะอูเมะทั้ง SP SR นะครับอิบา SP ทามาโมะนะครับ4ตัวนี้นะครับถ้าเกิดมิตามะไม่ถึงมันฟาร์ม28ยากไม่จบนะครับ <laughs> อันนี้คือแบบข้อที่แบบว่าข้อเสียใหญ่ๆเลยนะครับเพราะว่ามันต้องพึ่งมิตามะค่อนข้างที่จะสูงนะครับพึ่งค่า stack ที่จะสูงมากนะครับสำหรับการฟาร์ม28ยากนะแต่ Asura มันก้าวข้ามไปนะครับคือ ตัวของมิตามะเนี่ยไม่ต้องสูงมากนะครับเพราะว่ามันสามารถฟาร์มจบด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับไม่เหมือนกับไอ้พวกตัวพวกนี้เนาะตัวพวกนี้คือ skill มันก็โอเคนะครับแต่ว่ามันต้องพึ่งมิตามะเยอะนะครับแต่ Asura เนี่ยคือ skill มันดีอยู่แล้วนะครับพึ่งมิตามะนิดหน่อยนะครับก็สามารถจบได้สบายๆชิวๆเนาะก็เป็นทางเลือกนะครับให้กับคนที่มี plan นะครับว่าเฮ้ย ในอนาคตเนี่ยจะเลือกตัวอะไรมาฟาร์ม28ยากดีนะครับก็ผมว่า Asura เนี่ยยืนหนึ่งนะครับตอนนี้นะยืนหนึ่งเนาะเพราะว่า เหตุผลนะครับก็อย่างที่พูดไปทามาโมะพวกเนี้ยทำมิตามะมันยากนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไปละ <laughs>